ฮิวดูหน้าด้วย ตีโอ้ ฮิวตกมาเป็นแสนเลยฮิวทีนึง130,000อ่ะฮิวโคตรแรง อุ้ย เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาปเซิร์ฟญี่ปุ่นกันนะครับวันนี้ซึ่งในคลิปนี้เลยทุกคนพี่ก็ได้รหัสจากน้องทางบ้านนะครับเป็นน้องโอมนะฮะก็ส่งรหัสมาให้พี่ก็ขอบคุณน้องโอมด้วยนะฮะที่ส่งเสริมตัวนี้ให้พี่เล่น <laughs> คือพี่อยากเล่นมากแต่ว่ารหัสหลักของพี่เนี่ยคือมันเกลือไงทุกคนโอ้โหคือแบบอย่างเกลือฮะก็อตตาโยนี่คือออกมาบ่อยจัดก็อตตาโยกับไอตัวอะไรนะเกลาด พี่บอกเลยระดับพระการนะครับ2ตัวนั้นโดยที่ในคลิปนี้เลยพี่จะไปรีวิวตัวนี้นะครับทุกคนนะผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตัวนี้มันเก่งขนาดไหนนะครับถ้าไปลง PP แต่ว่าลงดันก็น่าจะเก่งแหละนะครับแต่ว่าลง PP เนี่ยมันเก่งขนาดไหนด้วยที่ว่าตัวน้องเนี่ยมี skill ที่ ถ้ามองเผินๆเนี่ยผมว่าตัวน้องเนี่ยมี skill ที่ดีนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือแอนิเมชันของน้องนี่คือผมชอบมากๆเลยนะครับบอกตามตรงว่าชอบมากๆเลยทั้ง ulti ทั้งเนื้อเรื่องนะครับ แหลมมากนะฮะต่อให้น้องเป็นโลลีก็ตามแต่ว่าดูทุกคน ดูตรงนี้นะฮะดูภาพตรงนี้เบิ่มเบิ่ม <laughs> น้องๆพี่ๆทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าผมชอบเบิ่มเบิ่มนะฮะก็นี่แหละตอบโจทย์ <laughs> นะครับมาเราไปดู skill ของน้องกันก่อน ก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เรามาดู skill กันก่อนนะครับ ไหนน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนนี่เลยตอนนี้น้องโอมปั้นให้พี่เล่นเลเวล75เพราะว่าของอุ้ยแล้วดูน่ารักจัด น่ารักเกิน คือตอนเปิดตัวเมื่อกี้น่ารักมากผมชอบมาก ผมชอบแนวนี้อยู่แล้วนะชอบผู้หญิงน่ารักนะครับแต่ไม่ใช่ว่าชอบโลลิคอนนะบอกก่อนนะครับน้องก็เป็นโลลิแหละแต่ว่าน้องน่ารักไงนะครับน่ารักคือจบ จะพูดให้งงทำไมเนี่ย <laughs> เอ้ยจานนี่แบบสองแง่สองงามนะ มานะครับเราดู skill แรกกันดีกว่า ก็เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะฮะ skill เนี้ยความแรงของ skill นี้จะแรงตาม buff ของตัวเองนะครับยิ่ง buff ของตัวเองเยอะเนี่ยความแรงก็จะเพิ่มขึ้น buff ละ 30% นะครับต่อ1 buff ก็เล่นคู่กับทีมของมาร์กาเร็ตได้นะฮะตัวนี้ลืมบอกชื่อน้องเลยเดี๋ยวทุกคนจะว่าจานบอกจานหมีนี่ลืมชื่อน้องอีกแล้วรอบนี้ผมจะไม่ลืมแล้วนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยชื่อวาคิลี่ Megerda นะครับอันนี้ผมไม่ลืมแล้วนะหรือว่าเมเจอร์ด้านะก็แล้วแต่คนเรียกโอเคนี่ก็คือ skill แรกเป็น skill โจมตีเล่นคู่กับทีมสาย buff ได้อย่างเช่นมาร์กาเร็ตอย่างเช่นตัวละครที่มี buff เป็นอาร์เธอร์แดงตัวเก่าก็เล่นได้นะฮะหรือว่าจะเป็นโดรฟ้าก็เล่นได้นะครับเล่นคู่กับโดรฟ้าได้ตัวนี้ skill ที่2เป็น skill ประเภท heal นะฮะก็จะ heal เลือดทั้งทีมเลยนะครับ 130% ของพลังโจมตีของตัวน้องและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือ เอฟเฟกต์นี้เลยนะครับข้างล่างนี่นะฮะ มันจะทำการฟื้นคืนเลือดเพิ่มเติมเท่ากับ 60% ของ HP เมื่อเริ่ม turn ของเรา skill จะทำงานเหมือนกับตอนที่เราฟื้นคืนเลือดอะ ตอนเริ่ม turn ของเรามันจะฟื้นคืนเลือดใช่ไหมล่ะนั่นแหละนะครับ skill ทำงานเหมือนกันแต่มันจะฟื้นคืนเลือดใน turn ของอีกฝ่ายไม่ได้นะซึ่งในคลิปอัปเดตผมพูดผิดไปนะครับผมเข้าใจผิดว่ามันฟื้นคืนเลือดใน turn ของอีกฝ่ายได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะฮะผมเข้าใจผิดไปเอง แล้วก็ขั้น3เนี่ยคือจะฟื้นคืนเลือดสูงสุดเลยอยู่ที่ 325% นะครับคือเยอะมากของพลังโจมตีซึ่งตัวน้องเนี่ยมีพลังโจมตีที่เป็น base พื้นฐานนะครับถือว่าอยู่อันดับ4ของเกมเลยนะครับถือว่าเยอะมาก นะฮะตัวนี้ ก็นี่แหละนะฮะ base stat ของน้องจะมา combo กับ skill 2ของตัวเองนะครับผม แล้วก็ ulti เนี่ย เป็นเอฟเฟกต์ power strike นะครับก็คือจะแรงตามอัตราทนทานของอีกฝ่าย ความแรงที่ขั้นแรกจะอยู่ที่ 630% นะครับผม ถือว่าเอาเรื่องแล้วแอนิเมชัน ulti ของตัวน้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่แหลมมาก อ่ะมาถึง passive กันบ้างนะครับทุกคน passive เลยนะฮะ เมื่อ HP ของฝ่ายเราเต็มหลอดจากการ heal ก็เป็นการ combo กันระหว่าง skill 2กับ passive ด้วยนะครับผมเมื่อพรรคพวกของเราโดน heal เลือดจนเต็มเนี่ยจะเพิ่ม stack พื้นฐานเป็น base stat นะ 8% นะครับ5 turn แล้วก็จะ stack ได้ทั้งหมด5ครั้งก็รวมๆจะเพิ่ม base stat อยู่ที่ 40% เลยเป็นอะไรที่แหลมแมวแวววับมากนอกจาก skin ของน้องหรือว่าแอนิเมชันของน้องแล้ว มันเป็นอะไรที่อย่างชอบเลยนะฮะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะปลดล็อกหัวใจก่อนแล้วกันนะน้องโอมนะเดี๋ยวพี่จะแบบ จะใช้เล่าไปเลยแล้วกัน ขอได้ยินเสียงน้องหน่อย อุ้ย น่ารัก <laughs> ชอบนะครับเดี๋ยวมารับเองนะเรา ไหนดูซิเสียงน้องเป็นยังไง ดูภาพหน่อย <laughs> โลลีที่นมตูมมาก
安心して。あなたの魂は霊長にバルハラへお連れするか
อย่างชอบ
ら。あなたが死ねる方法をこの Megerda が探してあげます。Megerda、
อย่างชอบเลยทุกคน
感激しました。素敵です。
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ผมนี่อย่างชอบโอเคนะฮะมาพูดถึง base stat ของน้องกันบ้างนะครับโจมตีเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าอยู่อันดับ4ของเกมถือว่าเยอะมากส่วนป้องกันแล้วก็เลือดเนี่ยผมจะบอกโดยรวมเลยแล้วกันว่ามันน้อยมากนะครับอยู่ที่100กว่าของเกมอะนะครับน้อยจัดเป็นตัวที่ไม่ถึกแล้วก็มีเลือดที่น้อยแต่ว่าเรื่องโจมตีเนี่ยถือว่าเยอะนะครับแต่ก็เป็นตัวกึ่ง sup กึ่ง damage นะไม่ใช่สาย damage แบบ pure เหมือนป๋านะครับหรือว่าเป็นบันจะเป็นกึ่ง sup กึ่ง damage แทนตัวนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยถ้าดูจาก skill ของตัวน้องเลยเนี่ยนะฮะ ผมจะแนะนำเป็น2เซต คนไหนที่เล่นสายทีม damage ก็ไปลงโจมตีนะครับแต่ว่าคนไหนที่เล่นสายทีมนางฟ้าหรือว่าสาย sup ทั้งหลายเนี่ยก็ไปลงเลือดดีกว่า แต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่อยู่อันดับแชมเปี้ยนหรือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่อันดับ challenger เนี่ยหรือว่าจะเอาต้องการ top 100ของเกมเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตเลือดดีกว่านะครับทำให้ CC ของทีมเราเยอะกว่าเซต damage ค่อนข้างเยอะนะฮะก็แนะนำ2เซตนี้แหละนะครับเป็น base พื้นฐาน แต่ก็อยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นด้วยว่าเราต้องการไปเจอกับทีมอะไรหรือว่าไปติดขนาดไหนนะครับถ้าไปติด top 100เนี่ยก็ต้องใช้เซตเลือดแต่ว่าถ้าเล่นขำๆเนี่ยก็ใส่เซตโจมตีก็ได้ นะฮะนี่ก็คือตัวน้องวาคิลี่ Megerda นะฮะผมไม่ลืมชื่อนะผมบอกก่อนเลยผมจำได้ขึ้นใจมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลง PVP ให้ดูนะว่าตัวน้องจะเบิ่มๆหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมอาจจะไม่ชนะก็ได้ <laughs> เนื่องจากว่าของที่ปั้นเนี่ยมันไม่พอก็เลยคิดว่าอาจจะตายหรือเปล่าหรือว่าจะแตกหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปแล้วกันว่าตัวน้องดีไหมมาเราก็ไปลง PVP กันนะครับไปดูกันฮะส่วนเรื่องของการลง PVE การลง Raid Boss เนี่ย ผมก็ยังถือว่าตัวน้องลงได้นะเอาไปลงบอสอ้วนแดงได้นะครับตัวนี้หรือว่าใช้ลงเห็นเขาใช้ลงตีบอสนกกันน่ะก็น่าจะใช้ได้นะ เป็นสาย heal ไงเป็นสาย sup ให้ทีมที่มี damage นะครับอาจจะใช้ได้ก็คนไหนที่ได้มาเนี่ยก็ลองเอาไปลงดูนะฮะผมไม่เคยลองนะบอสนก เพราะว่าไม่มี ID เกลือไปแล้วนะฮะลงให้ดูไม่ได้ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะกินอาหารเป็นประเภทโจมตีไปก่อนไหนๆก็พลังต่อสู้น้อยแล้วก็เบิ่มๆเลยแล้วกันนะครับกินโจมตีมา
Okay.
นะครับตาแรกตอนนี้ก็อยู่ที่แชมเปี้ยน5แล้วก็ทีมที่ผมใช้เนี่ยเป็นทีมของนางฟ้านะฮะใช้ทีมสีฟ้าก็มีทราเมลนะครับเป็นตัวลด damage เป็นตัว sup มีตัวของมาร์กาเร็ตนะครับเป็น damage แล้วก็เป็นสาย sup ด้วยนะฮะเพราะว่า buff ให้ทีมไงยิ่งมี buff เยอะตัวน้องก็จะตีแรง ส่วนตัวของอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยเป็นตัว support นะครับไม่มีอะไรมากคือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายเนี่ยตัวน้องก็จะลงมาช่วยทีมได้มาเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันดีกว่าพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 142,000 นะครับถือว่าระดับค่อนข้างจะน้อยนะฮะน้อยค่อนไปทางปานกลาง อย่าไปกลัวดิจานนะครับระดับจาน Mheenoi Gamer อ่ะคือถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวหรอกนะเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง มาเจอทีมของเคียวด้วยนะครับเป็นเคียวแล้วก็มาร์กาเร็ตโอ้โห โดนเปิดก่อนด้วย โดนเปิดก่อนด้วยก็มา อีกฝ่ายเขาเป็น full team 90เลยนะเนี่ยโอ้โหไม่เล่นไป อ่ะรวมการ์ดโกเทอร์มาเลยมายังไงเลื่อนขั้นหรือเปล่าเลื่อนขั้นโอเคแล้วก็ buff มาร์กาเร็ตหรือว่าตี ฮะ นี่มันขั้น3หรือเปล่าทุกคน นี่มันขั้น3ใช่ไหมฮะตีเมื่อกี้ทำไมการ์ดเราขึ้นโกงจังอะ การ์ดเราขึ้นโกงมากเลยนะเนี่ยไปเล่นไป มาครับผมจะตั้งรับมาก่อนแล้วกันนะฮะตานี้ มา โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว ตั้งรับมาเลยจังหวะนี้ไปครับผมลบ debuff ไปนะฮะโอเคแล้วก็ฮิวมาหน่อย ขอฮิวหน่อย
心配いらないですよ。
โอ้โห หนักแน่น ฮิวแบบหนักแน่น มาครับเจอเคียวค่อนข้างสู้ยากอ่ะมันมี debuff อ่ะทุกคนแล้วยิ่งทีมเราเสียเปรียบด้วยอ่ะ โอ้โหอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งแตก อย่าพึ่งแตกนะน้อง อย่าพึ่งโอ้โหยังก่อนนะยังก่อนนะ ฮิวเลือดขึ้นมา มันก็ไม่สะใจเท่าไหร่นะ ฮิวต่อ แล้วผมก็อยากจะใช้มาร์กาเร็ตเนี่ยตีมากๆแต่ว่าไม่ได้อะคือต้องรวมการ์ดเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราตั้งรับมายับเลยนะโอเค
心配いらないですよ。
ก็ยังฮิวแรงอยู่ยังใช้ได้อยู่ ขอ buff มาร์กาเร็ตหน่อย buff มาร์กาเร็ตโอ้โห buff มาร์กาเร็ตไม่ออกอ่ะทุกคนแย่แล้วล่ะ มาแต่ก็ลองดูก็ได้นะ หนักแน่นจัดต่อยมาดิครับโอ้โหโอ้โหเอาใหญ่เอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้วตายไหมล่ะ
スティグマを勝利へ導く。やはりこの器は上物だ。
ดูเดือดเลือดพล่าน <laughs> อีกฝ่ายนี่คือดูเดือดเลือดพล่านมากโอ้โห จะสู้ยังไงวะเนี่ยทุกคน อ่ะลด ulti ไปแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยสิ มาครับไป ulti ไปเลย นี่ไงเล้าแรงๆโอ้โหไม่เข้า 70,000 กว่า อะไรกันครับ โอเค ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ
心配いらないですよ。
<laughs> ท่าไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าถึกจริงนะทีมนี้ถึกจริงแต่ damage ไม่พอมันปิดอีกฝ่ายไม่ได้อะทุกคน damage ไม่พอนะฮะทีมนี้ แต่ถ้าคนไหนที่มีแบบแน่นๆแล้วอะผมว่าทีมนี้เล่นได้นะครับแต่ด้วยที่ว่าน้องโอมเขามีของไม่ค่อยเยอะนะน้องเขาบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าน้องเขาไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟนี้นะครับแต่ก็มี ID ไหมพี่เล่นก็โอเคแล้ว นะครับผมเรียบร้อยนะน่าจะ GG นะครับรอบนี้มา ก่อนไปผมขอ ulti ใส่หน้ามาร์กาเร็ตสักทีนึงก่อนละกัน เราไปตบเกียนแบบระดับโกไหมชั้นสูงไหมทุกคน <laughs> นะฮะระดับนี้มันไม่ไหวอ่ะเจอแต่พวกแบบเบิ่มๆ เราไปตบเกียนชั้นสูงดีกว่านะครับอยู่ระดับโกเองมา นี่ล่ะมันไม่เข้าไงประเด็นอะ
スティグマを勝利へ導く。
ไปครับ ไปครับผม ไม่เข้านะฮะ GG เราไปตบคนระดับโกกันดีกว่า มาตบบอทตบคนก็ตบหมดอะตอนเนี้ยไหนดูซิ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนป๋าเป็นตัวของน้อง Megerda ก่อนละกัน ใช้ตัวอะไรดีนะเอาเป็นทีมเดิมแล้วกันเล่นทีมเดิมไปเลยจังหวะนี้ มาย้ายที่นิดนึง ซาริเอลเด็กเวนโอเคประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ มา เรามาตบเกียนกันดีกว่าพลังต่อสู้อยู่ที่ 180,000 นะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าน้องสวยพี่ก็เอาหมดอะ
5 minutes later.
เมื่อกี้เข้าไปลืมใส่ของ <laughs> โดนตบยับเลยนะฮะอ่ะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่นับนะครับลืมใส่ของก็ลืมดูว่าเอ้ยลืมใส่ของหรือเปล่าเข้าไปเฉย อ่ะนะครับใส่ของเรียบร้อยตอนนี้ตัวน้องเนี่ยผมใส่เป็นเซต damage นะครับส่วนทามิเอลก็ใส่เป็นเซตป้องกันนะครับแล้วก็มาร์กเรตใส่เป็นเซตเลือดนะฮะอลิซาเบธก็ใส่เป็นเซตเลือด มาฮะเอาใหม่ ตามเมื่อกี้ไม่นับ เข้าไปแตก ก็ว่าอยู่ทำไมมันตีเบาๆลืมใส่ของนี่เองจาน มาครับตาที่2แบบชั้นสูงรอบนี้แหละผมจะได้ตบคนแล้ว นะน้องนะต้องเป็น damage ให้พี่แล้วล่ะ มานะฮะตาที่2เจอกับทีมของบันนรกเลยเหรอเนี่ย โอเคก็ได้ดิครับเจอบันนรกก็ได้ดิฮะ เราก็จะเปิด buff ไปแล้วก็ขอตีที่อาร์เธอร์หน่อยแล้วกันนะอยากจะรู้ว่าแรงหรือเปล่า มา เปิด buff ไปก่อนนะครับเพื่อเพิ่ม damage นะ ชนะธาตุด้วย ขอเบิ่มเบิ่มไป
これはどうですか？
ปาบ 54,000เข้าไหมถือว่าเข้าไหมเข้าอยู่นะ แล้วก็เปิด taunt มาไม่ใช่เปิด taunt เปิด stand มา play safe หน่อย การ์ดไม่ค่อยออกเลยนะจาน หมีการ์ดจานไม่ค่อยออกเลยนะ <laughs> มาครับ เขาก็ buff มาด้วยบัน buff มาด้วย จะรอดหรือเปล่าก็มารอดูกันว่าตอนนี้จะรอดหรือเปล่า ยังไงล่ะเพื่อนตีมา ผมจะจัดการอาเธอร์เขายังไงเนี่ย เพราะเราตีไม่เข้าเนี่ยอ่ะไป ตีไปฮะ เปิด buff มาก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็ตีไปโกโก้ นี่ไงล่ะ 120,000นี่คือ damage 3ตัวรวมกันนะ 120,000เนี่ย นะครับมา โหแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดเลยด้วยนะ นี่เรามี skill ท่าไม้ตายอยู่ skill heal ของน้องเลย skill ท่าไม้ตาย นะ มาฮะ โอ้โหปาดมาแล้ว ปาดมาแล้วอย่างนี้ก็มาดิครับผมโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะฮะน้องนี่คือตายแน่นอนถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
Yeah, boy.
เราจะตีตัวอาร์เธอร์ย้ำไปเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็เปิดนี่มา stand มาผมว่าผมจะฮิวเลือดขึ้นมาก่อนนะครับอย่างนั้นตาย โอเค1ลูกไปก่อนนะ แล้วก็ stand มาเลยเพื่อลด damage แล้วก็ฮิวดูหน้าด้วย
心配いらないですよ。
ตีโอ้ ฮิวดอกละเป็นแสนเลยฮิวทีนึง130,000อ่ะฮิวโคตรแรงแรงจากโจมตีไงน้องใส่โจมตีด้วยตีแรงจัด ผมว่าเซตโจมตีนี่แหละเหมาะกับน้องแล้ว เปิด taunt มาเปิด taunt มา เปิด taunt มานี่อย่างชอบ มาครับราเมลก็ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ นอกจากตั้งรับนะครับมา แล้วก็ ulti ยัดไปที่อาเธอร์ไหวไหมตายไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนไม่น่าจะตายดูทรงแล้ว ตีไปตีย้ำไปเลยนะแล้วก็ ทราเมลตั้งถอนมาแล้วกันมา ulti ดูด้วยเป็นไงค่อยๆย่องนะค่อยๆย่องนะค่อยๆย่องนะนี่ไงแล้วตายไปดิ130,000แล้วก็ฟาด ขั้น2ยังก็ตายไอ้ก็ตายนี่ไงนะ130,000ไม่เล่าแล้วก็เปิด stand มา ขอ play safe หน่อย ผมว่าป๋าเขาเนี่ยน่าจะตีใส่น้องนะให้ผมเดา ใช่ไหมป๋าผมว่าใช่ตีใส่น้องชัวร์อ้าวตีใส่ทรามิเอลอ่ะเนี่ย คิดดีๆคิดดีๆตีไม่เข้านะ บอกเลยโอ้โหมาดิครับ ตีมาดิฮะ โอ้แต่ว่าน้องฮิวแรงมากๆอ่ะจากที่ได้ลองเล่นเนี่ยน้องฮิวแรงมากๆทุกคน ตีทวีก้นไปจังหวะนี้อย่าไปกักตีทวีก้นไปเลย แล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยแล้วกันมา play safe ไปครับผม ulti ใส่ทวีโก้นะฮะ มาดิครับเปิดแกน warp เก่งผมอ่ะ260,000แล้วก็ ulti ไปทราเมลขอเบิ่มเบิ่ม นี่เลยป้องกันเยอะใช่ไหมก็ระเบิดไป <laughs> บอลนรกนี่คือปิว อ่ะแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยโอเค50,000กว่าฮิวเลือดปกติ50,000กว่าทุกคนถือว่าเยอะมากๆนะ น้องเนี่ยฮิวเลือดเยอะมาก มาครับเฮ้ย เฮ้ยยังก่อนยังก่อนป๋าอย่ามาตีน้องอย่าแกล้งน้องนะป๋านะ ลดเกรด ulti ไปป๋า แล้วก็ขอตั้งรับหน่อยละกันมาฮิวเลือดขึ้นมาฮิวเลือดขึ้นมา ฮิวเลือดเยอะเกินตีไปโอเคแล้วก็นี่เลย เปิด stand มาลด damage โกโก้หน่อย มาดิครับผงป๋าตอนนี้เรารอ buff อย่างเดียว ผมรอ buff อย่างเดียว นะครับถ้ามี buff เนี่ยแหลมมาก แต่ผมว่าไม่น่าจะได้แล้วดูทรงป๋ามันตีน้องมาแน่นอนถ้าไม่ตีน้องเนี่ยก็รู้เรื่อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ไปรวมการ์ดไม่เอาดีกว่าต้องอย่างนี้ดิทุกคนรวมการ์ดมาเลย ขอเอาเกต ulti หน่อยแล้วก็ไปครับผม แล้วก็รวมการ์ดมาโกโก้ ขอฟาดหน่อยขั้น3เนี่ยป๋าใช่ไหมล่ะเป็นป๋าเดอะวันใช่ไหมล่ะ ก็มาดิครับ มาโอ้โห โอเคการ์ด buff มาแล้วอย่างนี้ก็รู้เรื่องตีทราเมลมาป๋า เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มมันไม่เข้าหรอกนะผมบอกเลยนะ เราเปิด buff หน่อยแล้วกันแล้วก็ไหนดูซิ damage จะแรงขนาดไหนกันเชียวนะ นี่คือแบบ simple simple ไปครับ simple simple มาเปิด buff มาก่อน แล้วก็ตีไปตีป๋าไป ฮึบ จะแรงขนาดไหนกันเชียว 40,000 นี่คือขั้นแรกขั้น2ไป ไหนดูซิ เท่าไหร่โอ้โห ถ้า rate ประมาณนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ นะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่เพราะว่าตัวน้องเนี่ยของไม่ค่อยแน่นด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงไม่ตายเป็นไง ผมบอกเลยว่าผมถึกมาก ผมบอกเลยจังหวะนี้น่ะระดับพักการไปครับผมปิดฉาก ขอปิดฉากป๋าเดอะวันหน่อยแล้วกัน นี่ตีไปแล้วก็ ulti ใส่หน้าป๋า ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องไปนี่เบาๆนะ
そするた
นี่ ฝานี่คือตัวโยกอะบอกเลย เรียบร้อยทุกคนไหนดู end screen หน่อย
バルハラに連れて行ってあげますね。
อุ้ย <laughs> ผมยังชอบเลยทุกคน เรียบร้อยนะฮะตาที่2นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลงให้ดูสัก2ตา ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมแต่คนไหนที่มีรหัสของเซิร์ฟเอเชียแบบเบิ่มๆเนี่ยก็ส่งมาให้ผมหลังไมค์ได้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่รอบนี้ลงแบบ5ครั้งไปเลย นะครับแบบเบิ่มๆไปเลยจังหวะนี้ นะโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe โอ้โหเดี๋ยวนะ มันไม่ได้หรอกฮะ มาแบบ ป้ายชื่อบังหน้าอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ เราก็มาสรุปเลยแล้วกันนะฮะตัวน้องตัวนี้นะครับถามว่าน่าเปิดไหมถ้าคนไหนที่ไม่ได้อวยน้องเป็นพิเศษหรือว่าไม่ได้อยากได้เป็นพิเศษเนี่ยผมว่าข้ามไปก็ได้นะ ถ้าถามว่าฮิวแรงไหมเนี่ยฮิวแรงมาก ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ฮิวแรงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับด้วยที่ว่า damage ของน้องเนี่ยอยู่อันดับ4ของเกมอ่ะมันเยอะมากแต่ถ้าเป็นด้านอื่นๆเนี่ยด้านโจมตีเนี่ยผมว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารหัสของน้องเนี่ยมันไม่ได้แบบ ไม่ได้90ไงผมก็เลยยังฟันธงไม่ได้ว่ามันเก่งหรือเปล่า แต่ถ้าจากความรู้สึกที่เล่นเมื่อกี้ผมว่าตัวน้องเนี่ยมี damage ที่ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ นะครับแต่เรื่องของการ support เนี่ยผมว่าอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับตัวน้อง น้องนี่คือน่ารักแบบเต็ม10นี่คือให้100นะโอเคนะครับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในนั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม